เคยได้ยินเรื่องผีหัวหอมไหม
ตัวอะไรผีหัวหอม
ใช่ใช่
ผีอะไรนะ
โอ้ต้องเป็นเรื่อง
ผีหัวหอม
ผีหัวหอมอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ
หัวหอมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยอ่ะ
มันมี
มันเป็นยังไง
มันมีอยู่ครอบครัวหนึ่งมันตากับยาย อยู่ใน
ตายาย
ตายท่ามกลางตายท่ามกลางหัวหอม
หมู่บ้าน ไม่ใช่
เฮ้ย
อยู่ในหมู่บ้านกลางป่าใช่แล้วตาเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบหาปลาตอนเย็นๆก็กลับมาให้คุณยายทำอาหาร แล้วมีอยู่วันหนึ่งแบบจับปลามาได้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มาก พอถามคุณยายว่าทำอะไรดีกินดี ยายก็บอกปลานึ่งปลานึ่งมะนาวก็ทำปลานึ่งกินกัน
วันหนึ่งมะนาวอะ
ใช่พอนอนปุ๊บ
ปลาหนึ่งมะนาว
นอนปุ๊บตื่นเช้ามาคุณตาก็ออกไปตัดฟืนแล้วคุณยายก็ไปทำไปหุงข้าวเป็นมื้อเที่ยงรอคุณตาอยู่ในครัว แล้วเขาหันหลังไป
ไม่กินข้าวเช้าอ่ะเหรอ
จบแค่นั้นแหละอย่าพูดเยอะเลยเขิน
อ๋อ
มีผีอื่นอีกวะ
ผีที่สระผมอะผีหัวหอม
มันมีเรื่องเล่าของโยเกิร์ตอยู่
ต่อ
รู้ที่มาของโยเกิร์ตปะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
โยเกิร์ต
ต้องต่อไปครับ
มีโยเกิร์ตอีกเหรอ
ใช่มันมีโยเกิร์ตอีก
มันจะเหมือนผีหัวหอมป่ะเห็นแล้วเป็นโยเกิร์ตเลยอะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่จริงจังเลยก็เล่นลงโง่ๆเลย ถ้าไม่ใช่แรงก็ไม่รู้สึกว่าจะจริงจังเลยไป
ซ้ายซ้าย ขวา พี่ว่าเราอ้อมเดี๋ยว
ไอพี่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อ้อมดีกว่า
ใช่พี่พูดถูกเราอ้อม
ว่าเราอ้อมดีกว่า
ใช่
แล้วเขาก็อ้อมเหมือนกัน
แล้วเราอ้อม
ตามมันไป
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ทีมซ้ายซ้ายนั่นแหละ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 
โอ้ย โอ้โห เล่นกับบรรจง
สวย
นัดแรกออกซ้ายกับขวาไปก่อน
อืม
ถ้าจะไปยิงยิงมันต้องนั่งยิงอย่างเดียวอะ
มาเป็น
แรกมีปืนลงไปใส่
เขาเข้าโอ้ยมันยิ่งดีเลย
มี
โอ้มันอยู่บนครบห้าคนเลยอ่ะ โอ้โหแฟดมันแฟดไวมากเลยตัวนี้
ดรอปให้แล้วนะ
เอาปืนมาคืน โอโอเค
โอเค
โอเค
วรปุรันเฮนมจี
ตกโอเค
ต๊อกบกกี
ตกเก๋คืออะไรตกเก๋อะ
หิวเลย หิวแหละ หิวแหละ
ต๊อกโบกีนี่มันอร่อยไหม
อร่อยดิ
รู้ได้ไงวะ
อร่อยจริงเหรอวะ
แล้วอะไรคือต๊อกโบกีวะ
เคยกินแล้วอร่อยมาก
เคยกิน
ต๊อกโบกี
อะไรวะ
เคยกินต๊อกโบกีเซเว่นอ่ะ
รามยอนอะไรน่ะ
อุ้ย
อ่าอยากกิน
ช็อตตัวนึงเดี๋ยว mark ให้
มันเหมือนแป้ง
อะไรคือต๊อกโบกีเหรอ
แป้งอะไรก็ไม่รู้เหนียว
ไม่
คืออาหาร
เหนียว
มันคือต๊อกโบกีเลยกูแค่พูดว่าต๊อกโบกี
โอเค
จะเออต๊อก
เอ้ยต๊อกโบกีอะไรวะกูหลอนไปหมดเลยแม่ง
เจ้าไปหมดเลย
โบกีมันอร่อยเหรอ
ไม่รู้ต๊อก
ไม่เคยกิน
อร่อย
รสชาติเหมือนหัวหอมทอดอ่ะ
หอมอีกแล้วเหรอ
ของผมทอด
หัวหอมทอดอ่ะ
หอมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยหัวหอมทอดก็อร่อยเหมือนกันนะ
ต้น
อร่อย
เฮ้ย
หอม
เหมือนกันนะ
อันนี้
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหัวหอมทอดได้อยากกินจริงไม่เคยกิน
ไอ้ออมไอ้อะไรเนี่ยที่มันเป็นอาหารฝรั่งอ่ะมันเคยรู้จักว่าที่มัน
ไอ้
เอาหอมไปทอดแป้ง
One enemy remaining.
เห็นเคยเห็นแต่ไม่เคยกินอ่ะ
หอมทอด
ที่มันเอาหอมมาชุบแป้งแล้วทอดอ่ะ หอมแบบแหวนอะวงแหวนทอด
เห็นแล้วเคยเห็นแล้ว
Last player standing.
น่าทำกินเนาะ ไม่มีใครตอบด้วยยอด
อะไรวะคืออะไรวะ
<laughs> สงสาร
กำลังนึกอยู่กำลังนึกอยู่
ข้อเข่าเสื่อมเขาย่อเข้าข้อเข่าเสื่อมหมดแล้วนะทุกคนนะ
ใช่แล้วก็คือถ้าข้อเข่าเราอ่อนอ่อนขึ้นมาพลิ้วไหวใช่ไหมเราสามารถที่จะกระโดดได้เหมือนพวกสัตว์
เอ้ยเนี่ยเนี่ยกระโดดไม่ใช่ย่อเอ้ยย่อไม่ใช่กระโดด
พวกแมลงอ่ะ คือเราย่อให้ไอตัว
เบรอ
หมอนรองกระดูกมัน soft ขึ้นไง เอ้าลืมซื้อปืน
อ๋อ
เฮ้ยเข้ามาเข้ามา เข้ามาบี
อ่าฮะบอมดรอปบอมดรอปบอมดรอป
เฮ้ยก็
เข้าน้องมาด้วยเข้าน้องมาระเบิด
บอมดรอปนะ น้องไม่เจอใครให้ระเบิดเลย อ่าฮะ
เอาวะพี่ชาร์จนะพี่ชาร์จนะ
One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้
เออ สู้กับออฟ
เป็นไปได้
เป็นไปได้
พันหู โอเค
AFK
จบแล้ว
เอ้ยไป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  AFK ไป
เออ ไปย่อใส่หน้ามันไปย่อใส่หน้ามัน
อุตส่าห์จะย่อใส่หน้า
บังอาจ
อะไรกันครับเนี่ย
ยาฮู
ใจแข็งแข็งแตก
เฮ้ยมีผีเสื้อเกาะอยู่หน้าจอผม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะ
ไม่มีในป่า
ยมทูตกำลังจะมา
ว้าวผีเสื้อเกาะ
ไม่มีในป่า ไม่มีในป่า
เป็นสีดำปะ
อยู่ในป่า
จากโซโซ
ร้อน
ไม่มีใน
เซตี้
เราเราจะใช่เราเล่นอยู่ในสวรรค์หน้า
ป่า
ทุ่งหญ้าสะวันนา
ว้าวเจอสัตว์อะไรบ้างนะ
ให้อยู่กลางทุ่งหญ้าสะวันนา
ว้าวเจอจิ้งจกอยู่ในห้องด้วยล่ะ
กินยาตัวหน้า
เย็นต้องลองเข้าไปทักทายมันดูแล้วล่ะ
ผีจิ้งจก
เอื้อ
ผีจิ้งจก
โอ้จิ้งจอกร้องเอื้อ
ผีจิ้งจก
ผีจิ้งจกไง แบบผีต้นหอม
เขาอยู่ในห้องน้
มีงูอยู่ในน้
โอ้มีห้องน้ำด้วยเหรอ
ผีหัวหอม
หลอมหลอ
คนกระโดดคนกระโดดผ่านไปให้มันยิงโดนขา
ใจดีกว่าใจดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เรา
กูจะนอนแล้วกูจะเจอผีหัวหอมเปล่าวะ
เจอ
เฮ้ย
อาจจะง่ายไป
ผีมันจะมาอยู่รอบๆเตียงใช่ไหม
อาจจะเป็นผี
จะรอบเตียงเลยเหรอ
เนี่ย
ที่มาพร้อมกับ
หันดีผีรอบเตียง
กลิ่น
นั่นกูไปนอนแล้วกูอยากเจอแม่งพอดีเลยวะอยากเล่น
เย่
อย่าลืมกินหัวหอมก่อนนอน
เอาไม่มีเอาไม่มีผีหัวหอมอะ
พี่คิดทำหาเลยแล้วกูไปแหละ
Last player standing.
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบท้ายเกมเราโหดมากไงเราเลยปล่อยให้ใช่ไหม
ใช่ เรา comeback ได้ไง
ว้าว เชื่อได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้ ยังเชื่อใจใครไม่ได้
อุ้ย
ไปไม่ drop
เก็บไปสองตัว
น่าอยู่ B หรือเปล่า
One enemy remaining.
อุ้ยมีอยู่ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอ็ดไปสิ
เป็นไปได้
เฮ้ย
เออถัดจากนี้เราจะไม่แพ้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะเนี่ย
เราก็
คือเราได้หนึ่ง win มาแล้วเราจะชนะยาวเลย
เอาจริงวะ
ว้าว
นี่มันเรียกว่าอาการเหลืองกันชัด
<laughs>
เดี๋ยวพูดกำลังใจจริง
มันคือแผน
ๆใช่คือแผน
มันคือแผน
เราก็แบบข้ามไปเลย
อ๋อคือแผน
ใช่ใช่เราตั้งใจไว้ให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ อยู่ในการ เขาเรียกว่า
อยู่ในการคำนวณ
ใช่
เป็นไปดังกลอุบาย
เป็นทางการวายก็มา
แห่ง ใช
เป็นไป่ตามกฎ
อยู่มันหยุดแผนมันอยู่ในหัวไปหมดแล้ว
เป็นตามกฎ
ครับ
เป็นไปตามกฎฟิสิกส์เลย
ครับผม
ตามกฎวิธี
มันชอบ
แตก
เขามาเอ
จริงเลยได้ยินเสียงได้ยินเสียงเอ็ดชอบจริงเลย
เขามาเอเขามาเอ
No way run
เขามาห้องน้
มันมีสปอร์ต
ำมันอยู่ห้องน้ำสองตัว
โอ้ย หรอ
Toxins going up. Poison orb emitting.
อุ้ยสองตัวเลยตกใจหมด เฮ้ยกดผิด สองตัวเลย
เออ
Last player standing.
อุ้ย
โน
อ้าว
ตะกี้มัน
มันให้ตา
แต่
เอ่อ
ยังไงพี่ยังไง
พี่มันผิดพลาดไปอะไรบางอย่าง
<laughs> ผิดพลาด
ต้องมีอะไรพลาด
ไม่พี่มันไม่ได้ผิดพลาดตะกี้เรา
พูดอะไรไม่ออกแล้ว
<laughs>
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ยังดาว
One enemy remaining.
วิ่งวิ่งพินวิ่งวิ่ง
ปอมดับปอมดับ ไปอุ้ยแฟดเต็มหน้า
Flawless.
อี
เลย
อี เฮ้ย
Last round in the half.
มาถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ยังอยู่ในแผนยังคงอยู่ในแผน
แผลแล้วแผลแล้ว
เฮ้ย น้องดูห้องน้
เฮ้ย
One enemy remaining.
ำเปล่า
อุ้ยรอดตายว่ะ
เฮ้ย ใช่มันอยู่ในแผนใช่ไหม
ใช่ใช่
Switching sides.
คือเรากะไว้แล้วว่าเขาจะอ้อมไปแล้วทีนี้เพื่อนเราก็ไปดักพอดีไง
อ๋อ เป็นแจ้งสั้น
ใช่แล้วแหละเป็นแจ็คสัน
ใครเป็นคนคิดแผนมันนะอยากรู้จริงว่าฉลาดขนาดไหนคิดล่วงหน้ามาขนาดนี้
ไอคิว-200นะ
ลบ200
เฮ้ย
ใช่
คิวติดลบ
200ลบ
200ลบ-200 ศูนย์ไงล่ะ
ว้าวไหนพี่บอกว่าลบเป็นลบเป็นบวกไง
<laughs>
ใช่คือลบคูณลบก็เป็นบวกไง
เอาเอา จะเอายังไงจะเอายังไง
อะไรกันเนี่ย
ไม่นะ
เถียงไม่ได้ก็ย่อ เขาเข้าหลังเขาเข้าหลัง
อ๋อห้องน้ำเลย
อันไงเข้าห้องน้ำเหมือนเขาได้เลย
ห้องน้ำห้องน้ำ หลังมีนะหลังมีนะระวัง
อุ้ย เฮ้ย
Enemy spotted.
ไม่ทันหัว เอาเพลงอย่างนี้เลยเหรอ
Player standing.
เขารู้ได้ยังไงน่ะ เฮ้ยอย่าเข้าไป
เฮ้ย เกือบตาย โอ้ยมันอยู่ในแผนแล้วนะ
Last player standing.
เข้ามาแล้วเออ
โอ้ โห
เป็นไปดังกลอุบาย ใช่แหละ
อืม
นี่คือแผนแล้วเนี่ย
ใช่แล้วตอนนี้เขาก็จะคิดว่าเราไปเอเพราะฉะนั้นก็ไปบีเหมือนเดิม
ใช่แล้วแหละ
ถ้าคิดกลับกันเขาก็จะคิดว่าเรามาบีเหมือนเดิมเพื่อว่าเขาจะคิดว่าเราไปเอ
ใช่ นี่ไง
ใช่ เขาสดใสอีกแล้ว
อุ้ยไวแพเรีย
เขาสดใสรัวๆเลย
อุ้ย
เทียบ
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยพินโดนตัวเอง
กด F เป็นระเบิดไปเลยเกมนี้
เนี่ยเขา11ใช่ไหมเราเนี่ยเรา comeback ทีเดียวเลย
เขารู้แล้วว่าเราจะมาบีเขาจะไปดักเอแล้วเราก็จะไปบีเหมือนเดิม
อย่า
แผนหลอกลวง
หรือเปล่า
แผนหลอกคู่ต่อสู้ตัว
ไม่ฉลาด
หลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอกอีกทีหนึ่ง
เอง
แพ้ลอกตัวเอง
เอ้ย
ไม่มีเพื่อนจะฆ่าได้
เราว่าเราต้องไปเอ
อย่างโง่เลยแผนลอกตัวเอง ออกสิ
ยกเอได้นะ
ไปเอเลย
ว่าตายนะโอ้ย ค้าง
One enemy remaining.
แรงแรง โอ้ยตัวท้ายอยู่ทางบนไม่มีนะ
ไม่เป็นในวาร์ป
มันก็ปิดขังไปเลย
เหลือเหรอ
<laughs> เข้าขังไปเลย
โอ้โห เขาขังตัวเองแล้ว
ยิงไปเลย
ขังตัวเองแล้ว
<laughs> ไอคิวไปแล้ว
ตายได้ยังไงครับเนี่ย
เมื่อกี้มีคนขังเราแล้วเรารู้ตัวปะ
เป็นไปไม่ได้
มันอยู่ในแผนมันอยู่ในแผนมันอยู่ในแผน
<laughs> เป็นไปไม่ได้ เราขังเขาไม่ใช่เหรอ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ย่อก่อนแน่เลยพี่อี
ใช่แล้วล่ะ ถ้าพี่กด skill เล่นมันจะไปได้ไกลแค่ไหนวะ
พี่อาจจะบินได้สูงกว่าที่เคย
อุ้ย โมลี่
โอ้ยโอ้ยไฟลวกไฟลวก ไฟลวกตาย
อ้าว
One enemy remaining.
เออขอชุบขึ้นมา
ได้เฉย
ชุบขึ้นมารับชัยชนะ เย้
One enemy remaining.
โห
เฮ้ย
ตามแผนเป๊ะ
เฮ้ยแผนมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ตามแผนเป๊ะเลยเนี่ย
ว้าว
มันอยู่ใช่ไหม
น่าน่าจะเก็บเอเคแล้วหันซ้ายน่าจะเจอ
10 seconds left.
เป็นตามแผนหรือเปล่าพี่
ตามแผนเป๊ะ
มันตามแผนใช่ไหม
Match point.
<laughs> มันไม่
ตามแผนคือเรา
พี่มันตามแผนมันเป็นอย่างนั้นแหละพี่ เนี่ยแล้วตานี้ตาสุดท้ายเราก็จะชนะรัวๆเลยพี่
พี่บอกให้สามารถชนะได้
ใช่ไหม
เอ้ยใช่ใช่
เอาว่าทำไปใช้
เอ้ย เฮ้ย พี่แค่หลอกตัวเอง
เฮ้ยมันวับมา
เฮ้ยเขารู้ว่าเรามา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยรีบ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 ตัวเดียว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 
แฟนแฟนแฟน
30 seconds left.
เฮ้ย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 
เฮ้ย <laughs> พี่ไปหลบ
เฮ้ย
อะไรกัน มองไม่ทัน เฮ้ย
หลังมีนะหลังมีนะหลังมีนะ
เต็มหัว ตัวท้ายอยู่เฮเว่น เออ
Last player standing. One enemy remaining.
เฮ้ย
เราไปทำแผนสิเราไปทำแผน
ต้องไปทำแผนไปทำแผน
อ้าว
เอ้า
วิ่งวิ่ง
ชุบผิดตัว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
10 seconds left.
เอ้าชุบผิดตัวเหรอ
เราไปทำแผนพี่พิมพ์ใช่แล้ว
ชุบผิดตัว
พิมพ์เราไปล่อไปล่อเออนั่นแหละ
เล่นผิดแผนเนี่ย
เออ นั่นแหละ
โอ้ทำ
อ๋อมันถูกแล้วมันถูกแล้วมันถูกแล้วแผน
เป็นไปตามแผน
อ๋อนี่ตามแผนเป๊ะ
คือ อ๋อมันอยู่ยังอยู่ในแผนใช่ไหม
ใช่มันคือแผนพิมพ์ไง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ชุบผิดใช่ไหม
พิมพ์ลืมแผนตัวเองได้ไงเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เอาไม่ใช่แผนพี่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แผนพี่แผนพี่มันเฟลไปแล้วไง
อุ้ยตกใจหมด
โอเค
<laughs>
ดุ้งเลย เราจะไป B หรือเราจะไป
เลยละเลยละ
A
เลยเลย
ตอนนี้เขาจะคิดว่าเราไป B แล้วใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆคือเราก็ไปบีแหละ
ฮะ
อืมแล้วก็คิดว่าเราไปตีแล้วเรามาตีตอนนี้
ยังไงนะยังไงนะ
เขาคิดว่าเราไปบีแล้วทีเนี้ยเขาก็คิดว่าเราอ้อมเว้ยทีนี้เราก็จะกลับไปเอทีเนี้ยเราก็จะไปบีทีนึง
ยังไงนะ
เราวิ่งกลับมาเอ
อ่าฮะ ใช่ใช่
นั่นแหละแผน อุ้ย
เหรอวะ
ไม่ใช่ skill อะ
เฮ้ย เออ ไม่ทัน
หนีล่ะ ไม่หนีล่ะ
ทำไมตอนพี่อธิบายแผนพี่ไม่บอกด้วยว่าน้องจะตายตอนไหน
เอาเหรอ
ใช
ตาม่แผนคือต้องหนี
อ๋อตามแผนคือต้องรอดใช่ไหม
เป็นไปดังกลอุบาย
คุณอุบายแล้ว
ใช่
เป็นแผนที่ใช้เวลานานมากเลย
เอ้า
<laughs> เป็นแผนที่ใช้เวลานาน
แผนเป็นใช้แผนเนี้ย
<laughs> มันนานมากเลย เรา
แผนตั้งแต่ตาแรก
<laughs> ตั้งแต่ตาแรก
<laughs> เราเดือดกันเพื่ออะไรเนี่ย
แผนได้ไหมแผนได้ไหม
เฮ้ย เขาอยู่ข้างบน
แผนได้ไหม
เอ้าพี่มีเหรอ
ใช่
พี่
One enemy remaining.
เฮ้ย ตัวท้าย โหแม่งไม่น่าพูดผิดเลย
เฮ้ย เป็นไปตามแผน
แผนคือเราจะบุกปี
โอ้ยเจ็บเจ็บอ๋อไม่เจ็บละ
One enemy remaining.
หลังหลังหลัง
Last player standing.
รอรอรอ
โหนไหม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 
รอรอรอ
รอรอรอวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมไป
วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย
มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
รอมันเสียงรอเสียงตื้อๆได้นะ
มัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันสิ ขอละนั่นแหละ
เออ
เฮ้ย
ยังเป็นไปตามแผนอยู่
เป็นไปตามแผน
<laughs> เลยอยู่ในแผน
เบอร์
บรา แผนคือเราไปเอใช่ไหม
เราคือเรา
ใช่แล้วล่ะ
I have the spike.
เฮ้ย
ว้าไม่นะ
แผนคือเขารู้
โอ้ เฮ้ยหลังเหรอ
อยู่ในห้องน้
มีข้างหลังตัวนึง มาห้องน้ำแน่ไม่ก็มาทางนี้
เหี้ยแล้ว
ำแผนคือเราแพ้เหรอพี่
30ตัว
<laughs> แผนมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่แล้วล่ะแผนเป็นอย่างนี้ไงล่ะ
คะแนนสูงกว่า
ว้าวไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่ตั้งแผนขึ้นมาให้เราแพ้ <laughs> เราตั้งใจแพ้ตั้งแต่แรกเหรอพี่ ไม่นะ
The life was quiet all around. Cute little island, nice and non-violent. But everything turned upside down when a new guy came to town. We got along, he showed me ways to craft and test things that cut intestines. Said we could party.